ช่วงนี้ก็ฟังบทเพลงรักครึ่งทางนะฮะ มีรักหนึ่งเดินครึ่งทาง ต้องมาร้างอับปางแยกทางไปได้ ไม่ปราณี เปลี่ยนแฟนเศรษฐีหน้าใหม่ ปล่อยฉันระทมมองไม่ ทุกหัวใจ ร้ายวิญญา วิปโยคโศกช้ำสวง น้ำตา รินรวงบัวหลวง ไม่น่า เจ้ามาเสริมรัก อกหักรักพลันโรยรา แล้วยังมาเสริมหน้า วิวาสัญญาลืมกัน หนุ่มท้องนา เกิดมาอาภัพสิ้นดี ชอกช้ำระกำเหลือที่ วจีมีแต่โศกสัน โชคช่างร้ายใครนอกีดกัน มีเงินตราหรือนั้น รักฉัน ถึงหลุดลอย มีรักหนึ่งสุดซึ้งอุรา วาสนา ชะตาชักพาละหอย แพ้หนุ่มเศรษฐี เขามีทั้งเพชรพลอย คนจนต้องทนเศร้า ซอย เหลือแต่รอยร้าวสวง ก็กราบขอบคุณมากนะฮะก็ผ่านกันไปนะฮะ